เฮ้ยโดนนี่ฮะ C4 มันโก้จริงๆ เฮ้ยโดน ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องทุกท่านนะครับผมJayLarnYayครับผมหลังจากที่ผมหายไปนานนะวันนี้ผมกลับมาแล้ว <coughs> ก็เดี๋ยววันนี้นะฮะ ก่อนที่ผมจะหยุดตกปลาไปนะฮะก็มีนาๆนะครับส่งพัสดุมาให้ผมนะครับผมเอามาด้วยวันนี้ พัสดุนะครับส่งมาจากสอนฟิชชิ่งนะครับ ส่งมาจากน้าสอนนะครับจำได้ว่าน้าสอนนะครับแกส่งมานานมากๆนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะดูนะครับว่าข้างในนี้มีอะไรกันบ้างไป นี่ครับผม ไปรษณีย์ นี่อ๋อนี่ครับ เหยื่อยางลุงแซมนะครับผม Life for Lure นะครับ มี2แบบนะครับอันนี้ก็จะเป็น C4 นะ C4 แล้วก็ นี่ก็จะเป็น Ossing นะครับโอ้ ส่งมาเยอะมากๆนะครับก็ขอบคุณน้าสอนมากๆนะครับ น้าสอนนะครับแกแนะนำมาว่านะครับ ให้ใช้ตัวเบ็ด1หรือ2 โอนะครับ ซึ่งนะครับตัวเบ็ดก็จะประมาณนี้ครับ1หรือ2 โอนะครับ ครับเดี๋ยว วันนี้นะครับจะพาเหยื่อยางลุงแซมนะครับC4 กับออสซิ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะใช้ C4 ก่อนนะครับไป ลงหมายข้างทางนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับไปชมได้เลยครับผม นี่ครับ หมายที่ลงในวันนี้ก็นาน้ำท่วม นะครับก็เดี๋ยว จะลองใช้C4 ก่อนนะครับ C4 จัดแจ่มๆแต่เช้านะครับ เนี่ย แค่นี้เองครับไม่ยาก จึ๊ก อยู่ ลองนี้สวยมากนะผมว่า เนี่ยขา C4 นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูกันชัดๆเลย ขาทั้งสี่ข้างนี่ก็จะ พลิ้ว ในน้ำเลยนะครับ พลิ้วเลย สวยนะ action สวยนะ น่ารักเลยอะ
A few moments later.
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผมจะไปตก ปลาช่อนข้างทางนะครับ ด้วย ไม่ฮะ ลุงแซมนะครับกบซีโฟร์นะครับจะเป็นอย่างไรนะไป เฮ้ยโอ้ไม้แรกกับต้นไม้ซะแล้ว เฮ้ยโดน เฮ้ยโดนตอนไหน เฮ้ย โดนตอนไหนวะเอ้ยหนึ่งแต้มครับ กบใหญ่ มาแล้ว นี่ครับ เฮ้ยโดนตอนไหนวะโอ้โหดู จริงๆผมงงจริงๆนะครับมันปุ๊บ แล้วผมเช็คสายผมนึกว่าปลามันไม่กัดผมเช็คเอ๊ะมันก็หย่อนๆวัดแล้วมันดังตุ๊บครับผมก็ลองวัดเฮ้ยติดมาเฉยนะครับนี่ฮะ C4 มันโก้จริงๆ ใจเย็น นี่ฮะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะ3 ขีดป่ะถ้าผมเดานะ แต่มันยาวอะ ปลาช่อนยาวนะครับ ไปนะครับปล่อย แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ นะ ไปครับโอ้โห อุ๊ยโดน โอ้หลุดอีกโอ้ย อีกหมายหนึ่งนะครับที่น้าศักดิ์แกแนะนำมานะ เด็ดของน้าศักดิ์เลยครับ นี่ เดี๋ยวมาดูกันดีว่าหมายเด็ดที่น้าศักดิ์เคยได้ประจำนั้นผมจะทำได้หรือเปล่านะ ครับผม อะไรนะ หัวโต เนี่ยนะครับ อุ้ยโดน จ้ามีกัดแล้วเว้ยมีกัดแล้ว อุ้ยเหี้ยทิ้งคันทำไมเนี่ยบ้าปะเนี่ย แดดจ้ามากครับ ก็สายแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ กับการใช้เหยื่อ C4 นะครับ ก็สำเร็จแล้วนะครับ ได้ปลาไป1ตัวนะครับ คือ action ตอนแรกที่ขว้างลงไปในน้ำนะครับ ผมคิดว่ามันต้องกอยไวนะกอยไวแล้วมันจะขึ้นน้ำนะครับ แต่ในความเป็นจริงนะครับ คือกอช้าๆนะครับ กอช้าๆแล้วขึ้นน้ำไวมากนะครับ ถ้าลองสังเกตดูนะครับ ในแต่ละคลิปคือผมกอเรื่อยๆนะครับ คือถ้ากอยไวปลามันก็จะไม่ทันหรือมันอาจจะระแวงแล้วมันก็หนีไปนะแต่ผมกอช้าๆนะครับ แล้วถ้ายิ่งเล่น action แบบว่าเขย่าคันนะครับเขย่าปลายคันนะ ออก action ดีมากนะครับ โดยสี่ขาที่เป็นเนี่ย พลิ้วตามน้ำได้ดีมากครับ คือพลิ้วครับพลิ้วเหมือนคนว่ายน้ำอ่ะ พลิ้วจริงๆนะครับ ตัวเนี้ย เนี่ยเป็นความรู้สึกที่แบบผมประทับใจตรงนี้มากครับ คือ ขึ้นน้ำไว action ดีนะครับ เพราะมีสี่ขานะฮะทำออกมาดีจริงๆนะครับ ผมชอบมากนะครับ ก็นะครับถ้าใครนะฮะ อยาก ติดต่อหรือสั่งซื้อหรือสั่งได้นะครับ ที่ อันนี้ผมได้มาจากนาสอนนะครับ ก็สั่งได้นะครับที่ Facebook นะครับ อนุสรณ์นะครับเนี่ยจะขึ้น Facebook ให้นะครับ ขอบคุณน้าสอนมากๆนะครับ ที่ส่งเหยื่อมาให้นะฮะก็ประทับใจมากๆครับ คราวนี้ผมใช้ C4 ใช่ไหมคราวหน้าผมจะใช้ออสซิ่งนะครับ จะเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวรอชมได้เลยสำหรับวันนี้นะครับ ผม JayLarnYay นะฮะอย่าลืมฝากกดไลค์และ Subscribe ช่อง JayLarnYay นะครับลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ